ฝนตกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ยอาชีพขายของอย่างเรา ถึงฝนจะตกยังไงเราก็ต้องขายนะครับ ดีอย่างหนึ่งไม่มีลมนะครับเพื่อนๆฝนตกอย่างเดียว ตอนนี้ เก็บร้านแล้วนะครับเพื่อนๆ กำลังจะปิดร้านนะครับ นี่เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับเพื่อนๆเก็บร้านแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเนาะ กลับมาถึงห้องกันแล้วนะครับ ก็ เหนื่อยเหมือนเดิมปั่นจักรยานมา คนซ้อนท้ายตัวเล็กครับเล็กเพียวลมเลย กว่าจะปั่นมาได้ เพื่อนๆเคยเห็น เขาจะเรียกอะไรนะ ไอ้สิบล้อขึ้นเขาไหม มันจะประมาณนั้นแหละ มันเขาเรียกว่ามันบรรทุกของหนักอะเนาะมันก็เลยแบบต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดันเขาปีนเขาเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เหมือนผมนั่นแหละ จักรยานคนนั่งซ้อนท้ายก็ประมาณแบบ เหมือน10 ล้อน่ะ10 ล้อไม่ใช่ธรรมดานะ10 ล้อพ่วงด้วยครับ <laughs> มันก็จะหนักจะหน่วงเป็นแบบเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติเนาะ เอาละไม่พูดเยอะเพื่อนๆเดี๋ยวจะโดน ตากล้องตีปากเอาเนาะเพราะตอนนี้เขาก็ถ่ายให้ผมอยู่ โอเค ก็วันนี้ก็ลูกค้าถือว่าโอเคครับเพื่อนๆก็เข้ามาเรื่อยๆ หลังจากที่ฝนตกนะลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่เข้ามาอุดหนุนนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณสัก9 โมงเจอกันนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กับช่องนายหัวล้าน channel สวัสดีครับ